สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Kashan นะครับ แล้ววันนี้เราจะต้องออกไปถ่ายรูปนะครับ ก็เลย วันนี้มีเพื่อนสาวของเรานะครับ เยเกเน่นะครับ Hello
Hi.
เป็นสาวสถาปัตย์นะครับเพิ่งเรียนจบสดๆร้อนๆนะฮะก็ย้ายมาอยู่ Kashan อย่างที่ผมบอกว่า Kashan เนี่ย ตอนนี้กลายเป็นสถานที่สำหรับ young generation นะครับ ที่ย้ายเข้ามาอยู่นะครับ แล้ววันนี้เธอจะมาเป็น assistant ของผมนะครับ ช่วยให้ไปถ่ายรูปที่ตลาดอามิโนโดรี right we going to the bazaar นะเดี๋ยวเราตามมาดูกันดีกว่า อันนี้เป็นไงเยเกเน่เป็นสาวสมัยใหม่นะครับแต่งตัว I said you look nice you dress cool เยเกเน่ <laughs> นะฮะพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะ อุปกรณ์เยอะมากเลยนะฮะเดินหนักมากเลยแม่งเซ็งมา นี่นะครับเยเกเน่จะพาเราไปเดินทางลัดนะครับ เข้าไปสู่บาซ่านะฮะแล้วก็ไปดูบ้านเก่าๆนะฮะคือที่ Kashan เนี่ยเขาจะมีบ้านของพวกพ่อค้าวานิชเก่าโบราณนะที่เป็นบ้านสวยที่แบบยังคงรักษาไว้ได้อย่างดีนะครับ เนื่องจาก Kashan สมัยก่อนเนี่ยเป็นหนึ่งในเส้นทางสายไหมนะ ที่ต้องผ่านลงไปค้าขายที่เมืองเอสฟาฮานนะครับ
آقا بزرگ.
Which one, Yegene? This one on the right, right?
Yeah.
What is this? It's a school, I heard.
It's very old. I think with mud. Yeah.
And now it's like a school for the religious, right?
Yeah.
We can go inside later.
Why not?
ตอนนี้เราก็มาถึงอาซาบอซอกแล้วนะครับ หนึ่งในวิหารชื่อดังของที่นี่นะฮะ ที่ Kashan นะฮะลวดลายสวย ก็จะเป็นอย่างนี้นะ คือเป็นที่เรียนศาสนานะครับ แล้วก็เป็นสุเหร่าโบราณนะฮะ ก็เป็นหนึ่งในสุเหร่าชื่อดังของเมือง Kashan ที่มาแล้วก็ควรจะแวะมาดูนะครับ ไม่เสียค่าเข้านะครับ ก็สวยดีฮะทางข้างหลังนะพอดีเราผ่านมาก็เลยแวะเข้ามาดูนะฮะอ่าฮะ
Yeah.
Oh, underground is the school.
And the rooms that they study.
อ่าคือโรงเรียนอยู่ข้างล่างนะฮะ Shall we go down for real quick?
Yeah.
Okay. Can I live here in here?
می‌تونه اینجا بذارم.
Okay. เดี๋ยวฝากของคุณลุงไว้ Oh, thank you. นี่นะครับ Thank you. เยเกเน่นะครับ ต้องใส่ฮิญาบจำลองนะฮะ
Okay.
Okay, I think you look nice with hijab.
Thank you. <laughs>
Yeah. But they should have a choice for you.
Yeah.
But still, you look great. Okay. This is the entrance.
I think the door is closed, but
Ah, so we can see from upstairs.
you can see these places.
นะฮะนี่ก็เป็นเหมือนสวนตรงกลางนะ ระหว่าง
These years, they didn't use like the school,
อือหือ
but the past.
It was the school.
Yeah,
Here, this room,
yeah.
like study room.
The man sits and read the books.
Uh-huh. In this room.
Yeah.
Uh-huh. And upstairs is a mosque, right?
There was both of them,
Uh-huh.
the school and the mosque for pray.
So school downstairs, the mosque upstairs to pray.
Yeah, you can see the yard of the
The yard? What do you mean the yard?
yeah.
And what does this mean?
It's the Vurudi means the entrance.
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 นี่ครับผมมีพรมเต็มเลย ลายสวยงามมากเลยดูดิ เขาทำลายสวยๆ <laughs> Like Isfahan. So where's the yard? Here? Here.
Yeah.
What do they do here?
It's a place for that don't have any roof
Uh-huh. So you can sit, pray, sleep.
and yeah, pray or see the sky. <laughs>
Uh-huh. นะครับ เรากำลังจะลงไปสำรวจห้องเรียนข้างล่างนะฮะ ตามสาวเปอร์เซียคนนั้นไป
It's Godal Bakhche.
What's Goda Bakche?
It's a place that they go for the weather is very cool than the ground level.
Uh-huh.
Because of that, they build their house like this.
Uh-huh. Just to relax
Yeah,
and rest. นะนี่เราจะลงไป This is underground.
yeah.
เนี่ยก็เป็นห้องใต้ดินนะฮะไว้หลบร้อนนะฮะอากาศข้างล่างค่อนข้างเย็นก็สวยงามนะสถาปัตย์เขา สวยงามนะครับเป็น cemetery ดีนะฮะ โอเคฮะผ่านมาเฉยๆนะฮะเดี๋ยวเราไปทำงานของเราต่อดีกว่าครับก็เดินเข้ามาให้ดูนะครับว่า อาบาซอกเป็น ประมาณไหนนะฮะ ตอนนี้นะฮะเราก็เริ่มเข้ามาสู่ บาซ่าของ Kashan แล้วนะฮะ What is the name of the bazaar again?
Pana.
พอนัก พอนักนะฮะ สำเนียงของ เยเกนนี่น่ารักมากเลย ก็นี่เราจะ ฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเข้าสู่ บาซ่าแล้วนะฮะ เราไปดูกันดีกว่าว่า บาซ่าที่ Kashan เป็นยังไงนะฮะ ที่อิหร่านไม่มีกฎในการข้ามถนนนะฮะต้อง ระวังตัวกันเอาเองนะฮะ เหมือนเมืองไทยฮะ นี่
And here is the main bazaar.
อ่าฮะ
The name is Gozarano.
โกซาราโน
Yeah.
The Kashan Bazaar. This is the old bazaar, right?
Yeah.
Gasarano.
Gozarano.
Gosarano ครับ ก็ตอนที่เราเดินมาเนี่ยเขาจะเข้าสู่ช่วงพักเที่ยงเลยนะเขาก็จะปิดร้านกันแล้วเปิดอีกที5 โมงนะฮะก็ siesta นะครับจาก คุณยายเกเน่บอกนะครับ บอกว่าอากาศมันร้อนจัดเลยต้องนอนกลางวันนะฮะ ร้านก็จะเป็น Hello. <laughs> What is this? The red, yeah.
Soap.
Soap.
Yeah.
Oh, สบู่นะฮะ
Yeah.
Very big soap.
And old. It's very old in Iran.
Yes.
And in some city you cannot find.
Ah, have you ever used?
No. I just
No. <laughs> You should try one.
It's very nostalgic.
อากาศที่นี่ข้างในนี่ไม่ร้อนเลยนะครับ เนื่องจาก หลังคาสูงนะ แล้วก็มีช่องระบายอากาศนะ ค่อนข้าง มีลมพัดซะด้วยซ้ำนะฮะ โอเค นี่ ตอนแรกนึกว่าเซรามิกจีนนะฮะ ไม่ใช่ และที่บาซ่าที่ Kashan นะครับ อยู่ที่บาซ่าต่างๆนะเขาก็จะมีsquare เล็กๆนะ เหมือนแบบเป็นผมไม่รู้จะเรียกไงห้องโถงอะตอนที่นี่เขาเรียกทิมเชน นะฮะก็คือเหมือนแบบ ห้องโถงที่มีร้านค้าอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็มีบ่อน้ำอยู่ตรงกลางนะครับ และที่ที่เราจะไปถ่ายรูปเนี่ยชื่ออามิโนโดลี่นะครับ คือเป็น ทิมเชนที่เขาบอกว่ายังคงสภาพอยู่ได้ดี แล้วก็สวยที่สุดใน Kashan นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าว่ามันอลังการแค่ไหนนะฮะ และนี้นะครับ
Don't know how many, but we are not.
โอเค but now we're going to the famous one.
Yeah, Amin Odole.
Amino Dole นะครับมาถึงแล้วนะครับ เห็นไหมอามินอูโดเล
Yeah.
แต่ภาษาอังกฤษเขาเรียกอามิโนโดเลนะครับ นี่ก็เป็นโหเมียเมียโอ้โห สวยงามครับ
سلام.
Hello สลามสลาม
و همراهشون have three level از تایلند.
Yes, and has three level upstairs
And ground and down.
that underground นะฮะ นี่ก็ underground นะครับ ทิมเชนนะครับ โอ้โหอามิโนโดลี่นะครับ อย่าลืมแวะมานะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปทำงานก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวว่ากัน ตอนนี้นะครับเราก็ถ่ายรูปที่ทิมเช่นอามิโนโดลี่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ So this is another one, right?
Yeah, it's Bakshi.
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 Yeah.
Huh, inside. This is your place, right? Downstairs. I met you here. Hello.
دیگه من
นี่นะครับเป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้เปิดใช้นะฮะสวยงามนะฮะโหแต่ขาดชีวิตชีวาไปหน่อยนะฮะ This is nice. I met you here.
Really?
Yes.
Last year?
Yeah, the other day when you about to buy the carpet.
Oh.
Right.
I didn't
นี่เป็นเพื่อนสาวของเยเกเน่นะครับ Hello. <laughs> How are you today? <laughs> อันนี้นะครับฮิปเตอร์มากนะครับ โอเค เดี๋ยว where should we go next? Should we go have some lunch?
Yeah, we can.
Okay, let's go.
Okay.
เราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะฮะ ก็ต้องพาบรรดา assistant ของเราไปกินข้าวเที่ยงนะฮะ สาวคนนี้สวยมากเลยข้างหน้า ชุดม่วงเนี่ยสวยมากเลย เฮ้ย นี่นะสวยมากเลยสาวเปอร์เซียน และนะครับเมื่อทำงานเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องไปกินอาหารดูครับ อาหารอิหร่านนะครับที่ Kashan เนี่ยเขามีอาหารขึ้นชื่ออยู่เหมือนกันนะครับ แล้ววันนี้เราจะไปลองทานกันนะครับ So what food do you want me to try today? The Kashan food?
Yeah, I think they have lubia.
Again, what is the name?
Gusht lubia.
Goose lubia.
It's Bean and the meat.
Bean and meat.
Yeah.
Goose lubia นะครับ หรือเป็นสตูนะครับ สตูเนื้อใส่ถั่วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกิน And there's another one. It's called meatball.
Chef de Soma.
Chef de Gasoma.
Yeah, it's the kind of rice
อ่าฮะ
with
Meat.
no, don't have with soma. Soma is kind of
Soma is kind of plant.
no, yeah, and they use in the kebab.
อ่าฮะ
It's red.
อ่าฮะ โอเค งั้นวันนี้เราจะไปลองสองอย่างนะครับ What is the first one name again?
Lubia.
Gush Rubia นะครับ
Yeah.
อาหารของ Kashan และอีกอันหนึ่งWhat Soma?
Chef.
เชฟเต้โซมานะครับวันนี้เราพาสองสาวไปทานนะครับ เดี๋ยวตามมา